โอเคผมก็สวัสดีเป็นเพื่อนพี่น้องกันด้วยนะครับทุกคนนะผมก็วันนี้นะผมเราก็อยู่ในเว็บ Kaido Zone อีกแล้วนะทุกคนนะก็สำหรับนะครับผมสำหรับที่คลิปที่แล้วนะผมพี่พามา เติมนะครับผมพี่มาส่งมาเติมนะครับสำหรับ เว็บนี้นะครับผมก็ พี่เหลือเครดิตอยู่ประมาณ 80 เครดิตนะทุกคนก็จะมาหานะครับ จะมาสุ่มเนี่ยว่าจะมาสุ่มแหละ นะสำหรับตู้ เกมแบบใหม่ นะครับตู้เกม อันนี้การสุ่มนะทุกคน การสุ่มนะ ตู้เซียโจ อันนี้ก็สำหรับคนงบน้อยนะทุกคน10 เครดิตก็สุ่มได้นะทุกคนนี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะจะเป็น20 เครดิตนะครับก็จะมีผลต่างๆนะครับให้เราสุ่มเนาะ โอเคมี80 เครดิตนะครับผมก็มาสุ่มตู้ CSGO นะครับ นี่ มาดูกันดีกว่าพี่จะหมดสักเท่าไหร่พี่จะได้ ID นะครับทุกคน โอเค นะครับก็วิธีสำหรับการวิธีเติมเงินนะครับผมก็ สามารถนะครับไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปที่แล้วได้ นะแล้วก็ คลิปก่อนๆนะก็มีวิธีการ สอนเติมเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไม่สอนเติมแล้วนะครับผมก็สำหรับใครวันนี้นะผมพี่จะ เอา ID นะที่ได้แจกน้องนะครับก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะใครที่ได้ ID นะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมส่วนใครที่ไม่ได้นะผมก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมหรือ ใครอยากรอนะครับผมก็ เดี๋ยวพี่จะอันนี้มาให้นะทุกคนแล้วพี่ตังที่ไปซื้อ พี่ก็ส่งรหัสให้นะครับทุกคน ก็ตอนนี้ก็ทีละคนไปก่อน นะครับทุกคน ก็ มา ทุกคน ส่งนะครับไป โอเคผมไม่ได้รางวัลนะ โอเคครับผมตอนนี้นะก็สุ่มไปแล้วนะผมอันแรก นะครับ มาสุ่มอันที่สองครับผม ครับ ยังไงทุกคน โอ้ไม่ได้ ไม่ไง ก็คือถ้าในตู้นี้ก็คือมันจะได้ของดีนะมีผล ประตูหัวประตูมีเผาด้วยปะ ไม่แน่ใจนะทุกคน นะ ไปครับทุกคน นี่ยังไง คุณไม่ได้รางวัลอีกแล้วทุกคน ก็แล้วถ้าเกิดมันได้รางวัลนะทุกคนถ้าเกิดได้รางวัลก็จะขึ้นตรงนี้นะครับรหัสเนาะ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะ แต่ว่านี้ไม่ได้ก็อดไปนะทุกคน ยังไงทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เลยอีกแล้วทุกคน ก็ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เหลือ40เหลือ40เองเหรอทุกคน ก็เดี๋ยวมาดู พวกมาหาซื้อนี่ดีกว่าทุกคน เปลี่ยนตังค์ ไม่มีตังค์แล้วทุกคน ก็มาเดี๋ยวไป ซื้อผลดีกว่าทุกคน มาดูกันดีกว่าว่าจะซื้อผลอะไรนะ ก็เดี๋ยวจะซื้อเป็น ผลในผลประตูดีไหม ทุกคน หรือเป็นผลอะไรนี่ ผลสายฟ้าเหรอ ผลเวนอมผลประตู ผลชาโดว์เหรอ เอาเป็นผลอะไรดีทุกคนมีอยู่40นะทุกคน49นี่ซื้อไม่ได้ ซื้อไม่ได้นะทุกคนมีอยู่40นะครับผม40เนาะราคาหลักสิบนะทุกคนก็อาจจะเป็น นี่ครับเดี๋ยวเป็นผลประตูเลยแล้วกัน นะทุกคน โอเคเดี๋ยวเอาผลบิ๊กมัมซื้อบิ๊กมัมก็ดีนะ ไปเดี๋ยวซื้อผลบิ๊กมัมแล้วกันทุกคน โอเค โอเคผมเดี๋ยวไปดูในรหัสกันเลยดีกว่าทุกคนนะว่ามีอะไรบ้างครับผมในไอดีนะครับอ่ะไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนแล้วผมก็ตอนนี้นะครับผมพี่ก็อยู่ใน ไอดีไปเรียบร้อยแล้วทุกคน ก็นี่ครับผม ก็อยู่ในนี้เลยครับนี่โอเคครับทุกคนนะตอนนี้นะครับผมพี่ก็อยู่ในนี้แล้วผมก็นี่ครับผมก็จะเป็นผลบิ๊กมัมนะครับผมแมปเตอรี่ก็300กว่า นะครับอ๋อนี่นะฮะ นี่เลยนี่เลย เอาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกกระสุนลูกแบบลูกกระจอกนะทุกคน นี่นะครับผมสำหรับ skill นะผมก็ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้เลย นะทุกคน แล้วก็ skill 2ครับผม skill 3ครับ บึ้ง นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น skill F ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ นี่ครับก็เรื่อยๆเลยครับสำหรับ skill นะก็ <coughs> กำลังการอยู่นะเนี่ย นี่ครับ skill X ครับผมอันนี้ C ครับ นี่ครับผม skill V ฮะ เยโด โอเท่ครับผมแล้วก็สำหรับพวก ที่เป็นอันนี้นะผมก็สามารถจับ ศัตรูขึงแล้วก็ ดึงขนได้ นะครับผม โอ้โหของโคตรเยอะเลยทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะมาสุ่มเนาะหรือใครอยากจะมาซื้อนะครับผมก็ มาซื้อกันได้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง แล้วผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ต่อไปด้วย นะครับผมหรือ นะครับผมคอมเมนต์นะครับใต้คลิปเลย นะคะ โอเคบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ